สวัสดีครับพี่น้อง ใส่ตุ้มครับมื้อนี้ หกหลัง มาชมกันว่าจะได้ยังหรือเปล่า จุ่มลงไปเลย เหยื่อเฮาเป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุก ตามมาเลย ใส่ถุงละสามหลังเลย ใส่หมองละสามหลัง โอเคครับ ปลากะฮ้อง ฝนคือสิตก เขากำลังออก ปลากำลังถอนลงหนองครับ มา ตามมาเลย มัดเลยเนาะ มีแนวมัด ห้ามใส่จมนะครับ กุ้ง เดี๋ยวกุ้งตาย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ไป ใส่หนองต่อไป มาครับ หลังที่สี่ ใส่หนองหน้าพี่น้องนะครับ จังหวะนี้ วางจริงเลย มา ตามมา ตากล้อง เปียกเปียกฝนตกใหม่ โอเค มา เอา ปลาซิวไหน น้ำใสครับ น้ำใสมาก น้ำใสดีเลย แค่ลงเด่นดีเลย โอเคครับ มื้อเช้ามาลุ้นกัน ว่าสิถืกหรือบ่ถืก ครับพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นกันครับ ว่ามันจะถืกหรือบ่ถืก ได้อยู่ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ เห็นบ่ กล้องเห็นบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลังที่สอง ตั้งไว้นี่ก่อน ตากล้องเลย สวดๆ เลยหลังนี้ <coughs> โอ้ น้องพ่อใหญ่หนุ่ยนี่กุ้งหลาย ป๊าด หลังนี้ถืกอย่างคักเลยครับ เออ ปลากระเดิด เห็นบ่ กล้องเห็นบ่ มา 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 ตามมา ตามมา อยู่อย่างคักเลย โอ้ย จุ่มจมน้ำพี่น้องเลย ป๊าด หลังนี้ก็ถืกหลาย ทั้งเป็นทั้งตายว่ะ โอ้ย ตุ่มจมน้ำ เต็มตุ่มนะครับ เคิ่งตุ่มเลยหลังนี่ ผ่านนะครับ มื้อนี้ผ่านแล้ว ไป ไปลุ้นหมายต่อ อีกหนองหนึ่งครับ ปึ๊บ ว่าไงจ้าหลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็ถูกเหมือนกันครับ พี่น้อง ปลาซิว หลังนี้ถืกปลาซิว โอ้ หลายเติบอยู่ครับ หลายเติบอยู่ เห็นบ่ ส่องเบิ่งในฮู เห็นบ่ตากล้อง ถืกปลาซิวครับ ถืกทุกอย่างครับ โอ้ ปลาซิวอีกแล้วหลังนี้ เดี๋ยวเบิ่งเห็นแต่ปลาซิวอะ จวด
หลายอยู่นะ
หลังนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ หลังนี้ เห็นบ่ กล้องเห็นบ่ หลังละยุบละกำ เดี๋ยวก็ตื่มกันไปเองครับ เดี๋ยวก็ได้เอง มา สวด บ่ปานใดวะ มีปลา ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ไปสรุปผลงานกันครับ
อีหยังไง อีหยังนั่นปลา
ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไป